นะครับเขาทอดลูกเต๋า3ลูกครับ เอาละเป็นลูกเต๋า3ลูกเป็นคนละลูกกันนะ แต่มันก็เป็น3ลูกที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ นะ เนี่ยเราวางลูกเต๋าลงไป วางลูกเต๋าลงไป เห็นไหมครับ แล้วพอเราเอาฝาครอบมาครอบแล้วเราเขย่า แล้วมันออกมาแต้มมันออกมาเนี่ยเราบอกไม่ได้ครับว่าแต้มที่ออกมาเนี่ยอย่างเช่นมันออกมาเป็น4เนี่ยมันเป็นแต้มของลูกไหน อันนี้ออกมาเป็น6อันนี้ออกมาเป็น1อย่างเงี้ยเราบอกไม่ได้ครับว่า แต้ม4เป็นของลูกที่1แต้ม6เป็นของลูกที่2แต้ม1เป็นของลูกที่3หรือว่าแต้ม4เป็นของลูกที่2นะครับแต้ม6เป็นของลูกที่3เนี่ยเราบอกไม่ได้เพราะลูกเต๋ามันเหมือนกันทุกประการ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะงั้นเรามาไล่ก่อนนะครับเขาบอกว่า ให้หาจำนวนวิธีนะครับ ทอดลูกเต๋า3ลูกที่เหมือนกันทุกประการ พร้อมกัน1ครั้งนะ งั้นแต้มก็จะออกมานะมีอยู่3เลขเนาะ จำนวนวิธีที่ผลรวมแต้ม เป็น14มีกี่วิธี เอาล่ะเริ่มต้นจากเลขน้อยสุด1นะงั้นอีก2ตัวต้องรวมกันได้ อีก13ใช่ไหมครับ เมื่อรวมกับ1แล้วมันจะครบ14แต่แต้มบนหน้าลูกเต๋าอ่ะมันไม่เกินมันเต็มที่ก็6อ่ะ6บวก6ก็แค่12เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า อันที่น้อยสุดออกมาเป็น1แล้วเนี่ย นะครับรวมกันยังไงมันก็ไม่มีทางถึง14ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า อันที่น้อยสุดออกมาเป็น1เนี่ยมันทำไม่ได้ไปแล้ว เราก็เลยขยับครับให้อันน้อยสุดเป็น2นะถ้าจะรวมให้ได้14ก็ขาดอีก12เพราะฉะนั้นอีก2ตัวก็ต้องเป็น6กับ6นะครับ ก็คือเยอะสุดของอีก2ลูกแล้วนะ งั้นอันนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อีกแล้ว2 6 6นะต่อไปขยับจาก2มาเป็น3นะครับ งั้นก็ขาดอีก11 11ก็คือ5กับ6เท่านั้นเลย นะครับ ต่อไปขยับมาเป็น4นะครับก็ขาดอีก10ถ้าจะเป็น10เนี่ยนะครับมันก็4บวก6หรือไม่ก็5บวก5นะครับ โอเคเนี่ยมันก็มีเท่านี้เลยนะครับ อันนี้ทำไม่ได้ เนี่ยมันก็เหลืออยู่แค่4วิธีนี้ นะ ทีนี้ ทำไมครูไม่คิดเรื่องของการมาสลับ เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยทำไมครูไม่คิดว่า มันจะเป็น2 6 6นะสลับกันเป็น2อะไรเงี้ยนะ6 2 6 6 6 2เนี่ยสลับกันเป็น2เนี่ยทำไมครูไม่คิดถึงตรงนี้ เหตุผลเพราะว่าลูกเต๋ามันเหมือนกันทุกประการครับ นะนั้นเราแยกไม่ออกครับ เราแยกไม่ออกหรอกว่าไอ้ลูกไหนที่มันออก2เราแยกไม่ออกหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยจึงไม่ต้องเอามาทำการสลับนะครับ นะถ้าลูกเต๋าเป็นลูกเต๋าที่เหมือนกันทุกประการอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเอามาไล่สลับแบบนี้นะครับ นั้นข้อนี้ก็จะตอบ4วิธีนะครับ